กว่า
เอ้ยมันไม่ผิดเลยมัน
อาจะจริงจ้า
เหรอ เฮ้ยมีซีนี่ทำอะไรกันเนี่ย
จ้าถึงจะโจ๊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 ะ
เอ้ยใจเย็นพี่
เลย
อันหน้าสู้อย่างนั้นเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอกนะ
ได้เลยเบา
เนี่ยคุณบอกว่ามีโต๊ะคาแปลกๆไงไม่มีเลย
ก็บอกแล้วว่าขุดพังมาแล้ว
แล้วขุดพังก็ต้องมีสิ้นสุดไปละ
ไม่ มันไม่ได้เลยตอนขุดพัง
ไม่ได้อะไรเลย
ปัวเผลอขุดผิดอ่ะมันไม่ขุดไอ้
ขุดผิดเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มันหนอนเหรอ อะไรนี่
อย่า เฮ้ยยังไม่เอาร้อนจะตายแล้วหนอนนั่น
เฮ้ยฟอสซิล
นอนนั่นคุณก็ลงกันร้อนแล้ว
ฟอสซิลขุดยังไงอ่ะ
เราบอกว่าผมบอกวิธีขุดอะไร
มาที่เป็นแปลกๆมากเลย มาว้ามาแล้วนี่ อยู่ข้าง
ได้เหรอพี่ผมวาร์ปได้เหรอ
ได้มาเลย มาเลย
เราเขาบอกแล้วนะคุณนะ โทษเลย
หลับตาซะ
โทษเขา
ใครไม่หลับที่ชกนั่ง
เฮ้ยใจเย็นคุณรู้ไหมว่าเด็กเขาเรียเยื่อน กันนะพูดดีๆด้วยผมฟันคุณแน่นั่นน่ะ
ต่อย
อันนี้ไหม
ฆ่าสัตว์ตัวนรกกินที่นกตัวใด
คนนี่มันก็บ้าจริง
<laughs> งูฮ่าฮ่าเฮ้ย
มาแค่คนเฉยอ่ะ เอ้ยเองยิงของผม
ปวดสาเจอ
ใครได้ใครคอมก่อนใครได้ก่อนเนี่ย
ไอ้ชั่ว
ฮิฮิฮิไม่มีคำว่ามิตรมีแต่มิตรผาชีพ
<laughs> ได้ของใหม่ไปติด
เอ้ามิจฉาชีพเหมือนกันเหรอ
<laughs> ได้แล้วได้แล้วแล้ว
โอ้เหลี่ยมโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยมโดนเกียร์โดนเกียร์
ปวกได้ไอ้ฟันอะไรไม่รู้ช่างมัน
โดนเกียร์
ได้สมนานาสมนานา
คุณไม่เก่งปากกลมรู้
เก่งปากกลัวอะไรวะไม่ได้ ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิ ขึ้นไปไม่อยากเสียเลย
แต่ผมใช้สมองไปแล้วผมช้าหลายคนสิ
คนฉลาดเขาทำกันนะไอ้น้องเดี๋ยวพี่ตอบ
ก็คุณถือว่าถ้ำเหมือนเนี่ยคุณบอกกี้
นะ ไม่ใช่ปัวแค่เจอฟอสซิลปัวก็เลยเข้าไป ปัวไปหาทำดีนะ ปัวต้องการเหล็กเดี๋ยวปัวครับตัวครับนั่นได้
ตัวคาบนั่นได้
ไอ้ลงลาวาเรียบร้อย
มันคือตัวคาบอะไรวะนะคุณบอกผมที
อ่ะดูในโต๊ะค้านะ
มองไม่เห็นน่ะ
โต๊ะค้ามี
มี มันมีอะไรอ่ะ
วัดหาอะไร อ่ะ
อ่ะ
นี่เอา
อืม
ดูนะ
อ่ะ
เห็นอันนี้ไหมใช่ไหม มัน
อ๋อเห็นแล้ว ขวดอันอุปกรณ์โคตรซับซ้อน
ใช่ไหม
นอกจากไหนหมดเลยวะเนี่ย
มันก็
ขวดอัน แล้ว
ไอ้ของ
ไอ้นี่คืออะไรอะอะไรมาหมดเลยวะเนี่ยโอ้
มันขาดได้
คาดได้ไง แล้วไอ้ขาวๆนั่นคืออะไร
ต่อคราวนี้เป็นเหล็ก
แล้วสาหาจากไหนอะ
หาดิ
หาซี่ไหมหามาหาซี่อ่ะ
ปัวเห็นแล้วมันครับ
โอ้โห ตกใจในหมด <coughs> ตายผมตาย แล้วคุณจะขายังไงกันเนี่ยผมต้องขาเขาแล้วเลยนี่เลย
นี่ปู เอาไม้ปัวไปชิ้นได้ไหมอ่ะ
เพื่อช่วย
ขอปู
ลงทำหนักๆและใครมาทำทีหลังนะไหม
ได้
ไม่ได้ไงเดี๋ยวก็ไปรู้สึกก็ต้องใช้ลงมือไง้
ไปแล
ไม่ทำงานแล้ว
ว
มาทำงาน
ก็ไปหาทำไงปึก
มีทำอยู่แล้ว
ไหน นี่ไงทำเกียนด้วย
ทำเกียร์มันต้องเกียร์ยังไงวะน่ะ มันจะเกียร์แบบเปียงเปียงแบบที่ผมเห็นเหรอแบบเรียบๆอะนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ถ้ามันดู ใหญ่มากลงไปเห็นแต่น้ำของไม่มีอะไร
เขาเรียกว่าทำปลอม ทำจีนนะ ไปดีกว่า แถวนี้มันมีของหลอกดาวอะ ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้หมู่บ้านชัว
คุณว่าเขาชั่วแต่คุณชั่วกว่าเขาอีกนะคุณขโมยของไม่พอ
ไม่
คุณยังทุกข์ทรมานเขาอีกอะ
ข้าเป็นคน
ยึดบ้านเขาอีกด้วยซ้ำอะ
ผมมีคนดีผมเป็นคนดี
เฮ้ยเจอทำแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาเร็วไปเร็วไปเร็ว
บอฮอนตัวตั้งไหน
อยู่ไหนอะ
แม่ปัวชอบร้องเพลงแปลกๆก็ปัว
ผมรู้ว่า คุณอารมณ์
ไปเลยปู
ดีไง
เฮ้ยทำกากากากตดตด
กากแต่ว่าคุณแต่ว่ารู้เลย
เกิน อุ้ยพอซิล
ไม่ค้างอ่ะคุณรอผมด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยลูกกระตาเดริสอ่ะปัวให้หนึ่งอัน นั่นน่ะกูร้องเพลงอ่ะ
อุ้ยได้10 อันเลย <laughs> ไม่ใช่เลย
ใช่เหรอ ใช่ มีแคนไหม ทำปลอม
ทำจริง
ปลอม
คุณต้องลงมาลึกเท่าไหร่นะ มันมีลงให้ลึกๆกว่านี้ เดี๋ยวผมทำทอดให้
ไหน เอ้ยคุณสิ เดี๋ยวปัวลองไปฝั่งนี้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นช่องแล้วนะ
มาฝั่งนี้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 ถ้ำฝั่งนี้ถ้ำ
ทีนี้ก็ทำเหมือนกันนะ
ใช่ฝั่งนี้ง่ายกว่านี่มีฟอสซิลด้วยอ่ะกดลาน
คนละอัน
อ่ะ
จะได้เราได้ทีละ
ช่างมันเล่นขี้เกียจเอาใช่
อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ